สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ กับ 5 สถานที่ในกรุงเทพมหานคร ที่ชาวเกาหลีใต้ต้องห้ามพลาด เมื่อมาเยือนกรุงเทพมหานคร หลังสิ้นสุดวิกฤตโคโรนาไวรัส 1. วัดอรุณราชวราราม 2. ตลาดนัดรถไฟรัชดา 3. ถนนข้าวสาร 4. ตลาดนัดจตุจักร 5. พระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้ว จากเว็บไซต์ naver.com สื่อของเกาหลีใต้ ก็มีชาวเกาหลีใต้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ฉันอยากสัมผัสบรรยากาศถนนข้าวสารจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ภูมิทัศน์ยามค่ำคืนของวัดอรุณนั้นน่าทึ่งมาก แนะนำสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้ my god วิวยามค่ำคืนของวัดอรุณสวยงามมาก Colorful Bangkok เป็นสถานที่ที่มีสีสันสวยงามจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ตลาดนัดจตุจักรสีสันสดใสโดนใจ และฉันรู้ว่าต้องไปตลาดนัดรถไฟกลางคืน เพราะมีร้านอาหารมากมายและหลากหลาย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมอยากไปเที่ยวกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเที่ยวกรุงเทพดีๆ จะเป็นประโยชน์มากเมื่อเดินทางไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยส่วนตัวแล้ว วิวยามค่ำคืนของพระราชวังและวัดอรุณสวยงามมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ฉันอยากไปมากในกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไปครับ กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมอยู่เกาหลีใต้ และคิดถึงกรุงเทพมากขึ้นเรื่อยๆ อยากไปดูกรุงเทพในยามค่ำคืน ความคิดเห็นต่อไปครับ ทริปนี้สำหรับผู้หญิงเท่านั้น อาหารดูน่ากิน และมีกลิ่นไอท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อไปครับ จากการจัดอันดับคำแนะนำไปยังสถานที่ที่ดีในกรุงเทพ ขอบคุณที่ให้รายละเอียดกับฉัน ความคิดเห็นต่อไปครับ สักวันฉันจะไปเยือนกรุงเทพให้ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ดูแล้วอยากไปเที่ยวเลย ฉันชอบไปตลาดเป็นพิเศษ ดังนั้นฉันจึงอยากไปเที่ยวตลาดทั้งกลางวันและกลางคืน ความคิดเห็นต่อไปครับ อยากเห็นวิววัดอรุณยามค่ำคืนอีกครั้ง ฉันจองเที่ยวบินเพื่อไปกับสามีของฉันในปีนี้ แต่ก็ต้องหยุดชะงักการเดินทาง เพราะโคโรนาไวรัสมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ อยากไปสถานที่ไหนก็ได้ใน 5 สถานที่นี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ส่วนตัวอยากไปเที่ยวตลาดกลางคืนของประเทศไทย ไปพวกเราไปเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กัน โคโรนาไวรัสจะจบลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ผมอยากไปเยี่ยมชมมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันต้องไปตลาดประเทศไทยแน่นอน ฉันอยากรู้เกี่ยวกับตลาดกลางคืนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องมีหลายอย่างให้ดูและกิน โคโรนาไวรัสได้โปรดหยุดเถอะ ฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ แบงคอกมีของกินเยอะแยะมากมาย ความคิดเห็นต่อไปครับ ว้าว ฉันแปลกใจเล็กน้อย ที่เห็นตลาดกลางคืนที่นั่นมีขนาดใหญ่มาก ฉันรู้ว่ามีอาหารให้กินมากมาย และก็ใหญ่พอที่จะเดินเที่ยวชมตลาดได้ตลอดทั้งคืน ความคิดเห็นต่อไปครับ ยังไม่เคยไปกรุงเทพ อยากไปหลังโคโรนาจบลง ความคิดเห็นต่อไปครับ ว้าว กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองแห่งแสงสีและกินเที่ยว ความคิดเห็นต่อไปครับ เคยไปกรุงเทพมาแล้ว แต่ยังไม่เคยไปนั่งดูวิววัดอรุณในตอนกลางคืน และก็ไม่เคยไปตลาดกลางคืนรถไฟรัชดา นอกนั้นฉันไปเยือนมาแล้ว เยี่ยมมาก มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ โคโรนาไวรัสจบ ฉันจะไปดูวิวกลางคืนที่กรุงเทพแน่นอน นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ